สวัสดีครับวันนี้มาซื้อ โตเกียวกับเอียเซียงนะครับ ผมเอา ไส้เค็ม
จ้ะแล้วก็
20 บาท
พอดี
อันละ5
กำลังว่างๆ ไม่งานมันวันนี้ก็สั่งมารอ
มากินข้าวเที่ยงครับ ขี่จักรยานมานะครับ
ยังก็มีไปนี่ RI 1 RI
ผมเอาไปแข่งครับ
บอก
ซื้อเค็มใช่ปะเออเสือนี่
แพนเค้กเหรอคะ
เออ ซื้อเค็มแล้วก็
ใส่ทุกอย่างนะครับ
ไม่น้อยนะมันตื่น
โอ้
ไปแข่งไปปั้นแข่งบอกครับ
อันนี้จักรยานพับครับ
มันบอกพับเองดอกจักรยานมันต้องพับเอา คนไหนละพับให้มัน
จักรยานพับได้ <laughs>
ใส่หลังคารถไปจะไปใส่กับไปใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้
เสื้อไทยรถเก๋งแล้วครับ
จะได้รถเก๋ง
แทน ก็จะมีฮอทดอก กับหมูใช่ไหมครับ
ครับหมูสับ
หมูสับ
มีไข่ฮอทดอกหมูสับ
ใส่ซอสให้ผมนะครับ
ซอสพริก
ซอสพริก
มีผักหอม อาหารหลักห้าหมู่ครบยังเหลือแต่จ่า
ได้เลยจ้า <laughs> หาหมูมีอย่างแน่ครับ
ไข่นม
ไข่นม
น้ำตาล
น้ำตาล
แป้ง
แป้ง
เนื้อ
เนื้อ
ผัก
มีนมบ่
นี่นมผสมกับแป้ง
นมผสมกับแป้งนะครับ ครบ5 หมู่นะครับ ลุงเซียงการันตี
แต่บอกไม่ได้ว่าใส่ไปเท่าไหร่นมเดี๋ยวเขาจะจำสูตรได้
บอกว่าได้นะครับแล้ว
บอกไม่ได้
ได้สูตร
กินข้าวเที่ยงกินใส่แล้วครับ
ไปกินตำบักหุ่งครับ
บาวนี่ให้มันสบายเนาะทุกวัน
ครับ
ต้องเลี้ยวไปเรื่อย
ปั่นจักรยานชิวๆ ปกติจะคิวยาวนะครับวันนี้โชคดีมาก มาทันของเหลือ เอ้ยของยังเหลือ
กำ ลังใกล้สิหมดแล้วล่ะห้อมแล้ว
แต่สิเบิด
ไปแล้วไปแล้ว ไม่นาน